ประโยชน์สูงสุดก็ควรจะทำต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อย 20 นาที ถ้าร่างกายนะคะ การออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องเสียหายเลย เป็นเรื่องที่ดีที่สุด เชิญชวนทุกท่านออกกำลังกายนะคะ จะออกกำลังกายประเภทใดก็แล้วแต่ จะเป็นการเดิน การวิ่ง การแกว่งแขน การปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ หรืออื่นๆนะคะ ที่เราชอบ ก็ล้วนเป็นยาวิเศษทั้งนั้นนะคะ การออกตามความเหมาะสมตามความชอบของเราเลยนะคะ ทุกคน ถ้าไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ ดูตามและทำตามได้เลยค่ะ แข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวของเราเองนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้แล้วค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ ได้ประโยชน์สูงสุดก็ควรจะทำต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อย 20 นาที ถ้าร่างแข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวของเราเองนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้แล้วค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ การออกกำลังกายถ้าจะให้เรานะคะ เดินก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณน้อยได้ทำคลิปเรื่องของประโยชน์ของการเดิน ว่าเดิน 3 นาทีแรก ร่างกายจะได้รับอะไรก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสมดุลนะคะ ออกกำลังกายทุกวันตาม การออกกำลังกายถ้าจะให้ การออกกำลังกายเป็นยาวิเศษ ไม่ต้องไปหาหมอ เราทำได้ด้วยตัวเอง ไปออกกำลังกายกันค่ะ แข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวของเราเองนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้แล้วค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ การออกกำลังกายเป็นยาวิเศษนะคะ ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยแล้วก็สภาพร่างกายของเรา ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสมดุลนะคะ ออกกำลังกายทุกวันตามสิ่งที่ตามมาผลพลอยได้ก็คือทำให้รูปร่างเราดีนะคะ จะสวมใส่อะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะคะทุกคน หน้าตาก็จะผ่องใสได้ประโยชน์สูงสุด ก็ควรจะทำต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อย 20 นาที ถ้าร่างกายนะคะ เดินก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณน้อยได้ทำคลิปเรื่องของประโยชน์ของการเดิน ว่าเดิน 3 นาทีแรก ร่างกายจะได้รับ 3 2 1 ทำตามได้เลยนะคะทุกคน เลือกการออกกำลังกายที่เราชอบแล้วก็เหมาะสมกับเรานะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ 3 2 1 ทำตามได้เลยนะคะทุกคน เลือกการออกกำลังกายที่เราชอบแล้วก็เหมาะสมกับเรานะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสมดุลนะคะ ออกกำลังกายทุกวันตาม เรานะคะ เดินก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณน้อยได้ทำคลิปเรื่องของประโยชน์ของการเดินว่าเดิน 3 นาทีแรก ร่างกายจะได้รับ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรทำตามคลิปนี้ได้เลยจ้า ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสมดุลนะคะ ออกกำลังกายทุกวันตามนะคะ เพราะเลือดลมเดินได้ดีทำให้ผิวพรรณ เปล่งปลั่งมีน้ำมีไอก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสมดุลนะคะ ออกกำลังกายทุกวันตามไขและให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงแล้ว เราก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่าง จะหาเงินก็ได้ตามความเหมาะสมตามความชอบของเราเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ ดูตามและทำตามได้เลยค่ะ และให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงแล้ว เราก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่าง จะหาเงินก็ได้ จะเป็นการเดิน การวิ่ง การแกว่งแขน การปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ หรืออื่นๆนะคะ ที่เราชอบ ก็ล้วนเป็นยาวิเศษทั้งนั้นนะคะ การออกกำลังกายถ้าจะให้ การออกกำลังกายถ้าจะให้ได้ประโยชน์สูงสุด ก็ควรจะทำต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อย 20 นาที ถ้าร่าง 3 2 1 ทำตามได้เลยนะคะทุกคน เลือกการออกกำลังกายที่เราชอบแล้วก็เหมาะสมกับเรานะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรทำตามคลิปนี้ได้เลยจ้า ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ แข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวของเราเองนะคะ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้แล้วค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะนะคะ เพราะเลือดลมเดินได้ดีทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีกายเราไหว ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ได้เหงื่อนะคะ ทำให้ได้เหงื่อก็จะเป็นผลดีกับสุขภาพของเรานะคะทุกคน ก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสมดุลนะคะ ออกกำลังกายทุกวันตาม 3 2 1 ทำตามได้เลยนะคะทุกคน เลือกการออกกำลังกายที่เราชอบแล้วก็เหมาะสมกับเรานะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ อะไรกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการออกกำลังกาย สิ่งที่ตามมาผลพลอยได้ก็คือทำให้รูปร่างเราดีนะคะ จะสวมใส่อะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะคะทุกคน หน้าตาก็จะผ่องใสตามความเหมาะสมตามความชอบของเราเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ ดูตามและทำตามได้เลยค่ะ การออกกำลังกายถ้าจะให้ได้กำลังกายก็จะช่วยให้ระบบการเผาผลาญพลังงานทำงานได้ดี เลือดลมไหลเวียนนะคะ ระบบหมุนเวียนโลหิตก็จะทำงานได้ดี ร่างกาย ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็แกว่งแขนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็แกว่งแขน วันละกี่ครั้งก็แล้วแต่กำลังของเรา สิ่งที่ตามมาผลพลอยได้ก็คือทำให้รูปร่างเราดีนะคะ จะสวมใส่อะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะคะทุกคน หน้าตาก็จะผ่องใส การออกกำลังกายเป็นยาวิเศษนะคะ ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัยแล้วก็สภาพร่างกายของเรา ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสมดุลนะคะ ออกกำลังกายทุกวันตามควรนะคะ การออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องเสียหายเลย เป็นเรื่องที่ดีที่สุด เชิญชวนทุกท่านออกกำลังกายนะคะ จะออกกำลังกายประเภทใดก็แล้วแต่ได้ประโยชน์สูงสุด ก็ควรจะทำต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อย 20 นาที ถ้าร่าง 3 2 1 ทำตามได้เลยนะคะทุกคน เลือกการออกกำลังกายที่เราชอบแล้วก็เหมาะสมกับเรานะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะเรานะคะ เดินก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คุณน้อยได้ทำคลิปเรื่องของประโยชน์ของการเดิน ว่าเดิน 3 นาทีแรก ร่างกายจะได้รับ การออกกำลังกายเป็นยาวิเศษ ไม่ต้องไปหาหมอ เราทำได้ด้วยตัวเองไปออกกำลังกายกันค่ะ กำลังกายก็จะช่วยให้ระบบการเผาผลาญพลังงานทำงานได้ดี เลือดลมไหลเวียนนะคะ ระบบหมุนเวียนโลหิตก็จะทำงานได้ดี ร่างกายนะคะ ถ้าร่างกายเราเจ็บป่วย เราก็จะเงินที่เราหามาได้ทั้งชีวิต ก็จะหมดกับการรักษาตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายเราสิ่งที่ตามมาผลพลอยได้ก็คือทำให้รูปร่างเราดีนะคะ จะสวมใส่อะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะคะทุกคน หน้าตาก็จะผ่องใส จะเป็นการเดินการวิ่ง การแกว่งแขน การปั่นจักรยานว่ายน้ำหรืออื่นๆนะคะที่เราชอบก็ล้วนเป็นยาวิเศษทั้งนั้นนะคะการออกสิ่งที่ตามมาผลพลอยได้ก็คือทำให้รูปร่างเราดีนะคะจะสวมใส่อะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะคะทุกคนหน้าตาก็จะผ่องใส และให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ถ้าร่างกายเราแข็งแรงแล้วเราก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างจะหาเงินก็ได้ ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็แกว่งแขนนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็แกว่งแขน วันละกี่ครั้งก็แล้วแต่กำลังของความชอบของตัวเองก็จะดีที่สุดนะคะเปลี่ยนบ้างก็ได้นะคะเพื่อไม่ให้จำเจหรือเบื่อนะคะ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ทำตามนี้เลยนะ ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็แกว่งแขนนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็แกว่งแขน